สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูกับข้าวแลงอีกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องนี่จ้ามื้อนี้เมนูนี่ก็คือผัดพริกถั่วฝักยาวค่ะหรือผัดตับเหนียวทางชลบุรีเพิ่นสิเอิ้นผัดตับเหนียวเนาะค่ะพี่น้องนี่จ้าหนูก็สรวบรัดไปเลยเพราะว่าย้านเสียเวลาค่ะถั่วฝักยาวแล้วก็หมูบดผัดใส่พริกแกงค่ะพี่น้องอันนี้เดี๋ยวหนูสิผัดต่อเลยเนาะค่ะบางคนเพิ่นก็สิมักเอ่อแบบว่าบักถั่วยังกรุบๆอยู่นะคะพี่น้องแต่ว่าทางพวกหนูนี่สิกินบักถั่วสุกเลยแบบนุ่มๆเลยค่ะเติมน้ำซุปค่ะพี่น้องเติมน้ำซุปแล้วก็เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลานี่ค่ะน้ำตาลทรายค่ะหรือถ้ามีน้ำตาลทรายแดงก็สิแซ่บค่ะพี่น้องนี่จ้ะเมนูแรกค่ะผัดพริกถั่วฝักยาวเมนูต่อไปค่ะพี่น้องปีกไก่มนหมักแม็กกี้ทอดค่ะปีกไก่บนหรือว่าน่องเล็กเนี่ยนะคะพี่น้องหมักกับซอสแม็กกี้ค่ะแล้วก็ใส่เอ่อพริกไทยแล้วก็ใส่คลุกแป้งโกกิหน่อยนึงค่ะพี่น้องเอามาทอดให้เหลืองกรอบจ้าทอดให้เหลืองกรอบทั้งสองด้านค่ะพี่น้องหอมหอมแม็กกี้ค่ะซอสแม็กกี้กับซีอิ๊วขาวนี่กลิ่นมันสิแตกต่างกันมากเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าซอสแม็กกี้นี่สิหอมกว่าค่ะสิบ่แบบเอ่อซีอิ๊วขาวก็หอมแต่หอมคนละแบบค่ะพี่น้องแต่แม็กกี้นี่สิหอมแบบออกหวนๆเลยค่ะหนูก็อธิบายบ่ถูกเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้ก็บ่แม่นว่าเก่งพอสิมาบอกมาสอนผู้ใดได้เนาะค่ะพี่น้องเพียงแต่ว่าอันนี้คือกับข้าวมื้อเมนูแลงนี่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งนี่จ้าพี่น้อง เมนูต่อไปค่ะ เป็นแกงจืดเกี๊ยมอีค่ะพี่น้อง เกี๊ยมอีกะ คล้ายๆคล้ายๆลอดช่องนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ เฮ็ดเป็นซุปเป็นแกงจืดไปค่ะ ใส่หมูสับค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ใส่แล้วเดี๋ยวเราใส่ถั่วงอกลงไปเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเกี๊ยมอีนี่หนูต้มมาแล้วค่ะพี่น้อง ลวกมาแล้วค่ะ เราก็เลยบ่จำเป็นต้องใส่ไปตอนนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราต้มถั่วงอกให้สุกเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยเกี๊ยมอีค่ะพี่น้อง เราใส่ลงไปเลยค่ะ นี่จ้าต้มให้เดือดค่ะเร่งไฟให้เดือดแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวก็กินได้ค่ะพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาแต่งพาข้าวกินกันค่ะ
มาค่ะพี่น้องกินข้าวด้วยกันค่ะ แล้วล่ะค่ะเมนูอาหารแลงนี่ค่ะพี่น้องเฮ็ดแต่งสู่กินหัวสักหัวขวมค่ะ ก็สิมีผัดพริกถั่วฝักยาวเป็นอาหารไทยไทยค่ะพี่น้อง ช่วงช่วงยามมื้อแลงนี่ค่ะสิเฮ็ดอาหารไทยนี่จ้า สิใส่เฮ็ดบ่เผ็ดปานใดใส่บักพริกน้อยน้อยค่ะพี่น้อง ผักหัวเสือเอามาแต่งซื่อซื่อค่ะ มันบ่เข้ากันเดะค่ะกินกับ อันนี้เป็นไก่ทอด แม็กกี้ค่ะกรอบกรอบกินกับผักสลัดได้ค่ะพี่น้อง และนี่ก็คือแกงจืดเกี้ยมอีค่ะ หรือข้าวลอดช่องบ้านเรานี่ล่ะค่ะพี่น้อง มาจ้ากินข้าวแลงด้วยกันค่ะแซ่บแซ่บจ้า